สวัสดีครับ <laughs> เอ่อก็วันนี้นะครับพอดีว่าไปเห็นหลังคานะฮะหลังคาบ้านมานะครับ วันนี้ก็จะมา เล่านะครับเกี่ยวกับการคิด เขาเรียกว่าอะไรนะการคิดหลังคานะครับหลังคาบ้านนะครับ ว่าวิธีการคิดหลังคาช่างขึ้นโครงมุงหลังคาเนี่ยที่เราเห็นอยู่ในภาพนี้เนี่ยเขาคิดยังไงบางช่วงบางตอนมันลาดมันชันเลยนะครับ มันลาดลงมาอย่างนี้เลยนะครับ ลาดลงมาอย่างนี้เลยปึ๊บมาเลยบางช่วงบางตอนก็แบบนี้แบบเพิงหมาแหงนแล้วราคามันคิดยังไงมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาไขคำตอบให้กับท่านผู้ชมนะครับที่กำลัง ดูนะครับว่าวิธีการคิดเนี่ยเวลาเขาปูกระเบื้องกันเนี่ย นะไม่ใช่ปูกระเบื้อง <laughs> ไอ้นี่ไงไอ้ปูหลังคากันนะครับปูหลังคากันหลังคาเนี่ยมันก็มีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาไอ้ กระเบื้อง ใช่ไหมครับแล้วก็หลังคาเมทัลชีตนะครับซึ่งเวลาเขาคิดอะเขาก็ต้องคิดเป็นตารางเมตรกันนะครับอ้าวแล้วตารางเมตรเนี่ยมันคิดยังไงนะครับคิดแล้วการขึ้นโครงมุงหลังคาเนี่ยเขาคิดเป็นตารางเมตรแล้วเขาคิดกันยังไงนะครับมันก็อยู่ราวๆอยู่ที่ที่ที่ผมถามช่างดูนะครับมันก็จะอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยบาทอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตกลงกันนะครับว่าต่อรองราคาระหว่างช่างกับ เจ้าของบ้านนะครับว่าประมาณเท่าไหร่ก็ดีนะฮะจะอยู่แบบวินวินกันนะครับส่วนค่าแรงมุงหลังคากระเบื้องเนี่ยนะครับเมทัลชีตเนี่ยนะครับกับหลังคากระเบื้องที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยอันนี้ถูกอันนี้แพงนะครับคิดยังไงนุ่นถูกจังเลยแต่ของฉันทำไมถึงแพงจริงมันราคามันจะไม่เท่ากันนะครับถ้าหากว่าเป็นแบบหลังคาแบบลอนคู่ นะครับหลังคาแบบลอนคู่เนี่ยเขาจะคิดอยู่ที่หนึ่งร้อย ห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหลังคาเมทัลชีตมันก็จะถูกลงมาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยบาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูอะไรครับอันนี้คือหลังคาเมทัลชีตนะครับหลังคาเมทัลชีตที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็ง่ายเลยครับเนี่ย ก็แทบจะไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับขึ้นโครงมาปั๊บก็เอาตัวไอ้น็อตนะครับยิงได้เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงด้วยนะครับดูนี้นะครับจะเห็นได้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะอะไรครับมันลาดชันลงมาเลยความเสี่ยงมันก็จะสูงราคามันก็จะดีดขึ้นไปอีก นะครับ นะราคาก็จะดีดขึ้นไปอีกแต่ถ้าหากว่าเป็นหลังคาแบบนี้นะครับแบบแบบนี้จั่วแบบนี้เนี่ยอันนี้มันง่ายนะครับมันก็จะเป็นราคาแบบมาตรฐาน เนาะนะครับเข้าใจนะครับมันก็จะเป็นราคาแบบมาตรฐานโดยทั่วไปนะอ้าว แล้วถ้าเกิดการคิดคำนวณน่ะเขาจะทำยังไง นะอ้าวมาเข้ามาเข้ามาพูดถึงตรงนี้นะครับสมมติสมมุติว่าเป็นทรงโมเดิร์นนะครับทรงโมเดิร์นทรงโมเดิร์นเนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยเราเรียกว่าเพิงหมาแงน นะแต่ให้พูดไพเราะไพเราะหน่อยก็คือทรงโมเดิร์นนะครับทรงโมเดิร์นเนี่ยนะสมมุติว่าเราต้องการมุงหลังคาสักประมาณ ห้าเมตรนะครับประมาณห้าเมตรนะฮะเราก็เอากว้างนะกว้างกว้างห้าเมตรยาวห้าเมตรเนี่ยสมมุตินะกว้างห้ายาวยาวสิบสมมุติว่ากว้างกว้างห้านะครับกว้างห้าเมตรยาวสิบเมตรนะวิธีคิดเราก็เอาอะไรครับเอาห้าเมตรคูณสิบนะครับเราคูณด้วยราคาช่างนะครับสมมุติราคาช่างเขาบอกว่าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราก็คูณไป นะครับมันก็จะได้เป็นราคูณด้วยราคาช่างมันก็ออกมาเป็นราคานะครับของค่าช่างนะของค่าแรงช่างนั่นเอง นะครับก็คืออะไรครับเอาห้าคูณสิบก็คือห้าสิบตารางเมตรเนี่ยคูณด้วยค่าแรงช่างนะครับ นะแต่ว่าสมมุติว่านะครับสมมุติว่า ผู้รับเหมาเหมารวมราคาขึ้นโครงหลังคาอยู่ที่สามร้อยบาทขึ้นโครงหลังคานะครับเนี่ยอยู่ที่สามร้อยบาท นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับสามร้อยบาท ซึ่งเป็นราคามาตรฐานก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สามห้าสิบห้าก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการคำนวณนะครับอของ ช่างนะครับของช่างว่าเทคนิคเขาจะมีการคิดกันอย่างไรราคาที่บอกมาเนี่ยมันก็จะอยู่ราวๆเนี่ยนะครับนะมันไม่มันไม่ดีดหนีแบบกระโดดปุ๊ดไปได้หรอกนะครับนะมันก็จะอยู่ราวๆนี้นี่ที่เขาคิดกันนะครับโดยโดยรวมที่เขาคิดกันก็จะราวนี้แต่หากคิดครับแพงโอ้โหนะครับเราก็ตายพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็อยู่ที่เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าราคาช่างเหมารวมเนี่ยเขาคิดกันอย่างไรนะครับคิดโครงหลังคายังไงคิดมุงหลังคายังไงนะฮะราคาราคาเนี่ยมันอาจจะมีน้อยบ้าง สูงบ้างนะครับก็แล้วแต่ว่าพื้นที่ถ้ากรุงเทพเนี่ยเราจะมาคิดราคานี้ได้ไหมไม่ได้นะครับมันก็ต้องราคามันก็ต้องพุ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะเป็นกรุงเทพนะหรือเขตปริมณฑลเนี่ยมันก็จะเป็นราคามันก็จะคิดมันก็จะคิดอีกเรทหนึ่งเพราะว่าค่าครองชีพมันสูงเราจะมาคิดราคาตรงนี้เท่ากับราคาต่างจังหวัดไม่ได้ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ราคาที่ผมบอกมามันคือราคาต่างจังหวัดโดยที่เขาคิดรวมๆกันแต่ถ้าหากว่าในราคากรุงเทพเนี่ยนะครับ อ่ามันก็ต้องราคาก็ยิ่งสูงไปอีกนะครับมันเป็นในเมืองค่าครองชีพมันสูงนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ว่า เราเนี่ยจะคุยกับช่างอย่างไรนะครับเราจะคุยกับช่างอย่างไร นะ เนี่ยนะครับ อันนี้คือหลังคาแบบลาดชันตรงนี้นะครับ หลังคาแบบลาดชัน มันจะเป็นไงครับ ความเสี่ยงสูงนะครับ พอความเสี่ยงสูงปุ๊บมันก็จะทำยังไงครับ มันก็จะมันก็ต้องคิดอีกเรทหนึ่งนะครับ สมมติว่าบ้านนอกเราคิดอยู่ที่อ่าแปดร้อยแต่ในกรุงเทพอาจจะ พันห้าร้อย อ่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ค่าครองชีพด้วยนะครับ เราจะมาคิดแบบต่างจังหวัดไม่ได้นะส่วนราคารวมเหมารวมก็ถ้าเกิดราคารวมเหมาเนี่ยนะครับ ราคาเหมารวมเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ราวๆแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท นะครับแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใคร มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการมุงหลังคากระเบื้อง ไม่ไม่ว่าจะเป็นเมทัลชีทไม่ว่าจะเป็นไอ้กระเบื้องลอนคู่กระเบื้องลอนเดี่ยวนะครับ นะหรือหลังคาอย่างอื่นเนี่ยนะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นะฮะอาจจะมีคำแนะนำหรือมีอะไรที่จะแนะนำก็ได้เชิญได้เลยนะครับ <laughs> ยินดีนะครับยินดีรับฟังมันเป็นความรู้ครับมันเป็นความรู้ซึ่งไม่ค่อยมีใครบอกกันนะบางครั้งเนี่ยเราเวลาเราสร้างบ้านขึ้นมานะครับ เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่า ราคาเหมารวมเท่าไหร่ราคาช่างเท่าไหร่คิดตารางเมตรเมตรละเท่าไหร่เราก็ต้องรู้เพื่อคุยกับช่าง ถ้าหากว่าแล้วแต่ช่างเลยนะครับนะปรากฏว่าเป็นไงครับ ช่างก็ซัดเลยปึ้ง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  <laughs> เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ความรู้เกี่ยวกับ การคิด เราเรียกว่าอะไรนะ การคิดราคานะครับ ในในเรื่องของการขึ้นโครงมุงหลังคาเนี่ยนะครับหรือมุงกระเบื้องหลังคาเนี่ยเขาคิดกันแบบแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรา ท่านใดที่ มีอะไรครับ มีความเห็นที่แตกต่างไปจากนี้หรือมีความรู้มากกว่านี้นะครับ ก็อาจจะมาแบ่งปันกันที่ช่องนี้ได้นะครับ ยินดีเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ หวังว่าคงจะเป็นความรู้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีความรู้ทางด้านช่างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ